เนี่ยใส่โบกกันเลย สวัสดีจ้าสุผู้สุคน วันนี้เริ่มงานวันแรกต่อเติมบ้านนะจ๊ะ เป็นหวัดด้วยไอด้วยนะคะ เป็นหยังเกาะ เป็นมือสมัครเล่นด้วยนะคะ วันนี้ช่างมาคนเดียวก็เลยต้องเป็นมือสมัครเล่น <coughs> ขออภัยในการไอ โทรมา โทรมา จอมา เดี๋ยวปูนได้ค่อยทำงานน่ะ ตอนบ่ายก็ได้ มา มา
หมักไว้ก่อน
บ่ายโมงเริ่มงานค่อยทำงาน บ่ายโมงเริ่มงานค่อยทำงานค่ะ
คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็มาแล้วกัน
นี่นะ ไม่ได้จะกินข้าวเลย ท้องว่างตั้งแต่เมื่อเช้า อย่างเดียวใช่ไหมตีหอย ช่าง
แค่ว่าปิงหลงเจียน <coughs> วางนี่บ่
เก้าอี้
เอา
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้น้อง
ละ กี่ยามเนี่ย
เอาใส่บกก่อนเลย เพิ่ง 11 โมงครึ่ง ไม่เป็นไร นี่เตะปังเตะ เดี๋ยวบ่ายโมง บ่ายโมงค่อยทำ ใส่บกก่อนก็ได้ นี่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะ เพราะว่าเป็นหวัดไออ่ะ เดี๋ยวมันแสบคอแล้วมันก็เลยไม่ค่อยอยากอะไรเนาะ หิวก็เลยต้องกินอ่ะ นี่ตัวอย่างอย่ามาม่าเจ้าป้าใหม่ เฮ้ย พริกขั่วทอด พริกแห้งทอด ร้อนอะ วาย ลวกปาก ได้ร้อนๆอย่างนี้สว่างมาก